สวัสดีจ้ามาอีกแล้วมาอีกแล้วตะชนบทมาอีกแล้ววันนี้มาดูเจ้าแกะตัวน้อยๆของเยตะ ถ่ายให้ดูดอกสีเหลืองๆนี่ก่อน เยตะเก็บไปวันนั้น500ดอกดู <laughs> ไว้นี่250ดอก250 260ดูเพื่อนๆดู ก่อนที่แกะมันจะเหยียบ <laughs> ถ้าเป็นบางที่นะเพื่อนๆเขาดอกนี่มันจะ เดี๋ยวเยตะจะถ่ายดู นี่ มันจะสูงขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ก่อนน่ะ บางที่นะเขาตัดหญ้าใช่ไหมเขาตัดหญ้าออกที่เยตะเล่าให้ฟังทีนี้มันดอกนี่มันสูงมามันเห็นแต่ดอกนะมันสวยสวยเพื่อนๆ เนาะ แต่บ้านเยตะไม่ได้ตัดแต่ว่าดู เพื่อนๆมันเยอะวันนี้แดดออก <laughs> วันนี้แดดออก มันดีเยตะก็เลยมาถ่ายเพื่อนๆดูอีกทีนึงไงดู เขารู้แล้วมีเพื่อนบางคนเขา เม้มมาบอกเยตาว่าชื่อดอก ฟันสิงโต มันจริงแหละภาษาเยอรมันเขาบอก Löwenzahn Zahn มันก็คือ ฟัน ถ้าภาษาเยอรมันนะ Zahn คือฟัน Löwen ก็เสือเอ้ยสิงโตน่ะ ดอกฟันสิงโตมีเพื่อนเขา และมีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็เม้นมาบอกเยตาว่าเอาเม็ดมันไปปลูกที่ไทยได้เยตาเอาไปแล้วปีที่แล้วเยตาลืมเพาะเพราะญาติเยตาเขาอยากได้ให้เอาเม็ดไปให้เยตาเอาไปเลยแต่ไม่ได้ให้เขาเยตาลืมเพาะนะ ดูนะมันสวยจริงๆนะเพื่อนๆเนาะเยตาอย่าว่าเยตาอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่ว่าเยตามันก็อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะเนาะ เพราะว่ามันสวยถ่ายแล้วถ่ายอีกก็ไม่ว่ากันเนาะเพื่อนๆเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะเห็นไหมวันนั้นที่เยตาถ่ายมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะเนาะ นี่ อันนี้ก็ยังอยู่ นะ เชอรี่เพราะว่ามันยังหนาวมันก็ยังอยู่ นี่อันนี้ก็ลูกแพรเห็นไหม ส่วนยตากระเทียมยตาก็เดี๋ยวจะถ้ายตากินของเก่าหมดก็จะมา ไอ้นั่นแล้ว ยังไม่ได้นั่นอีกเลยเพื่อนๆสวนยตาน่ะเดี๋ยวยตาจะลองเดินไปทางนู้นไปถ่ายดูนี่ยตาแค่เดินออกมาห่างๆมาถ่ายดูมันไม่สวยหรอก ดูหน่อไม้มันไม่ขึ้นเลยมันยังขึ้นไม่มันขึ้นยังไม่สูงนะเพื่อนๆเพราะว่ามันหนาว หน่อไม้ฝรั่งนะมันหนาวอยู่วันนั้นมันร้อนเห็นไหม มันขึ้นมาแล้วมันชะงักเลยแต่ก็ช่างเหอะไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆของยตายังมีของเก่าอยู่ในตู้เยอะแยะเลย เห็นไหมนี่ มันหนาวเกิน ปีนี้นะ ไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ สวนไอ้นั่นน่ะ สวนเชอรี่น่ะสวนผลไม้น่ะของเชอรี่ของเขาเรียกผลไม้แอปเปิลเชอรี่ลูกแพรเนี่ยสวนที่เขาปลูกขายน่ะ รู้ไหมเพื่อนๆเขาไปเผาไฟ ข้างล่างต้นอ่ะ เพราะอะไรเผาไฟเพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆเขาทำให้มันร้อน เขากลัวดอกมัน เหมือนกับว่ามันเสียน่ะแล้วมันจะไม่มีลูกน่ะคือมันเย็นแล้วมันก็ช้ำนะเพื่อนๆไอสวนที่เขาปลูกขายน่ะ มันอากาศโอ้ยเปลี่ยนแปลงมากเลยไม่รู้ว่าที่บ้านเราก็เหมือนกันเนาะเพื่อนๆเนาะอยู่นี่ก็เหมือนกัน มันอากาศมันยังไงไม่รู้ นี่แดดออกจ้าแต่ยายตาก็นี่เสื้อหนาตัวเดิมโอ้ยมันสวยจริงๆเนาะเพื่อนๆยายตาไม่เข้าไปข้างในหรอกเพื่อนๆ ไฟฟ้า <laughs> เดี๋ยวช็อต <laughs> เดี๋ยวช็อตเดี๋ยวช็อกตายอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้ยมันสวยจริงๆเนาะนี่เนาะนี่ โอ้ยมันสวยเกินคำบรรยายจริงๆอ่ะเนาะ บรรยากาศก็สวยสวยเดี๋ยวยายตาจะพาไปดูด้านนู้นอีกทีหนึ่งนิดนึง เนาะเห็นไหม วันนี้บรรยากาศ แต่ก้อนเมฆไม่สวยเนาะ ก้อนเมฆมันไม่มี เป็นก้อนเป็นก้อนนะ เนาะเดี๋ยวยายตาจะพาไปเดินไปดูข้างหลังบ้านหลังบ้านยายตาก็สวยมันสวยอีกแบบหนึ่งนะเห็นไหมดอกนี่มัน นี่มันก็เหมือนมันเหมือนไอ้นั่นน่ะกระเทียมป่าเหมือนกันนะเพื่อนๆนี่ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันมันพอเม็ดมันร่วงมันก็ มีไปเรื่อยๆนะแต่อันนี้มันหญ้าเยอะถ้ามันมีแต่ดินนะโอ้ยเต็มแต่อันนี้หญ้า มัน ส่วนน้อยนะสมมติว่า100 เม็ดก็ได้ขึ้นสัก 2-3 เม็ดอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันหญ้าเยอะมันไม่มีดินให้มันขึ้นนะเนาะ แต่ว่าดอกหนึ่งดอกหนึ่งก็มีตั้งหลายเม็ดเมล็ดมันนะ นี่ นี่เอ้ยสวยจริงๆฟันสิงโตดอกฟันสิงโตเขาว่านี่ นะ ลองไปทำดูนะเพื่อนๆดอกนี่มันทำแล้วมันหอมเหมือนดอกเหมือนน้ำผึ้งเลยมีเพื่อนๆบางคนถามมาว่าดอกอื่นทำได้ไหมเยตักก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันอาจจะได้ดอกไหนที่ว่ามันหอมเหมือนน้ำผึ้งนะมันอาจจะทำได้แต่ก็ต้องดอกที่กินได้นะเพื่อนๆแต่ว่า มันจะหอมเหมือนน้ำผึ้งไหมนี่สีเหลืองนี่หอมเหมือนน้ำผึ้งหอมกว่าดอกเหลืองๆอีกนั่นนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่านี่ดอกนี้หอมกว่าดอกเหลืองนั่นอีก นี่หอมหอมยายตาเดินมา หอมเหมือนน้ำผึ้งเลยตัวนี้นะถ้ากินได้นะ ตัวนี้นะถ้ากินได้นะทำน้ำผึ้งนะ ถ้าทางมันจะหอม <laughs> มันหอมมากเลยอะแต่ว่าไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะ สงสัยจะหอมเหลืองนั่นแหละนี่ถ้ากินได้นะแต่ดอกโน้นนะเรารู้ว่ากินได้ใบมันก็กินได้เขาไปทำสลัดทำอะไรเนาะ นั่นแหละ นี่ทิวลิปเยตะเพื่อนๆ มัน นี่เยตะไทยดูนิดนึง ทิวลิป ไม่ได้สีเหลืองอ่ะเพื่อนๆหนูมันชอบกินสีอื่นมั้งมันเลยเอาไว้สีเหลืองให้เยตะ อันนี้สีอันนี้แดงมั้งนี่ อันนี้สีอะไรยังไม่บานนี่ นี่ก็แดง นี่ ทิวลิปเยตะ มีอยู่ไม่เยอะ เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมนู้น นี่ เดี๋ยวยายตาจะพาเพื่อนๆไปดูมุมโน้นอีกทีหนึ่ง อย่าว่ากันนะเพื่อนๆ ก็ยายตาไม่รู้จะ ไปอวดใครเนาะ <laughs> ก็อวดแต่เพื่อนๆนี่แหละแล้วยายตาก็จะถ่ายได้ให้เพื่อนๆดูก็ถ่ายได้แต่ในสวนตัวเองนี่แหละเนาะ ที่อื่นก็ไม่ค่อยได้ไปไหนกับเขา ทำอะไรกินอะไรโชว์ก็ไม่มีอะไรโชว์กับเขา <laughs> นี่ตรงนี้อีกแบบตรงนี้ถ้าเพื่อนๆดูก็ดูไว้เรื่อยๆ <laughs> ฝากติดตามไว้เรื่อยๆนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> กลัวเขาหนีกลัวเขาหนีนี่ตรงนี้เห็นไหม ถ้าคลิปก็โอ้ยดูเพื่อนๆ ดูนี่ ดอกไม้ยายตาโอ้ยนี่เพราะว่ามันเย็นนี่ มันลวกมันเหมือนถ้าบ้านเราก็ว่าแดดเผาใช่ไหม นี่อันนี้นะ ดูโอ้ยดอกมันบานสวยนะดู อันนี้มันเย็นมันเย็นเกินมันก็ช้ำเห็นไหมอ๋อยายตาทำไงดีล่ะ เนาะ <laughs> นี่ตรงนี้ นะ นี่เห็นไหมทิวลูก เขาเรียกโบตันเยตะเยอะแยะเลยเดี๋ยวมันบานก่อนนะนี่เยตะแค่จะมาโชว์ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหม <laughs> เฮ้ย นี่ มันบานนานถ้ามันเย็นดอกไม้มันก็อยู่นาน เนาะ นี่ สวยนะ นี่ เอ้ย มัน <laughs> ไม่รู้จะมีอะไรโชว์ นี่องุ่นเยตะมันมีคนมีเพื่อนก็ถามมาว่าองุ่นยังอยู่ไหมมันยังอยู่เพื่อนๆมันเดี๋ยวมันก็มาพอแดดร้อนหน่อยมันก็มานี่เห็นไหม นี่ มาแล้ว นี่ก็ ป่านี่ก็หญ้าแต่มันจะออกดอกแน่ๆดอกนุ่นก็สวยเนี่ยมันบานก่อนนุ่นเห็นไหมนุ่นมันจะบานแล้วเนาะดอกไม้มันก็นั่นดอกไม้ แต่หนูมันชอบโอ้ถ้าหนูไม่ชอบนะบ้านเยต้าน่ะดอกไม้เยอะกว่านี้อีกเนาะแต่หนูมันชอบบางดอกหนูมันชอบ เยต้าก็เลย ไม่ขยันจะปลูกบางอันก็อย่างที่เล่าให้ฟังซื้อแพง แล้วก็ แล้วโอ้จริงๆดูเพื่อนๆมันติดลบโอ้ยเยต้าไม่เห็นเพิ่งจะเห็นนี่เมื่อคืนน่ะมันติดลบดู โอ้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 เห็นไหมที่เยต้าเพิ่งพูดเมื่อกี้เองว่า สวนน่ะเขาเผาให้มัน เขาเผาไฟให้มันร้อนนี่กีวีเยตะนี่ นู่นอันนู้นอีกโอ้เสร็จเลยเพื่อนๆเอ้ยปีนี้เยตะอดแน่นี่ กีวีดู ตายเลย นี่ ยายตาเพิ่งได้ออกมา พาเพื่อนๆมาถ่ายที่ไหนได้ มาเจอ มันเย็นเกินนะเพื่อนๆมันนี่ดูเพื่อนๆจะเห็นไหมนี่เดี๋ยวยายตาจะถ่ายให้ดูจะเห็นไหมเมื่อเช้ายายตาตื่นมา ที่เมื่อกี้ยายตาจะถ่ายเพื่อนๆดู มาเห็นนกอยู่ในบ้าน นกตัวใหญ่ ไม่รู้มาจากไหนนี่ ตั้งเท่าไหร่แล้ว 5-6 ชั่วโมงแล้วมันก็เดินอยู่ที่มุมนี้เดินไปเดินมา ยายตาไปดูมันจะตื่นหรือเปล่า ไม่รู้มันมาได้ยังไง นี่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 เห็นไหม นั่นน่ะเพื่อนๆนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ มันเดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละไม่รู้มันเข้ามาในบ้านยายตาได้ไงบ้านยายตามันมีรั้วล้อมรอบนะ ว่ามันบินแต่ทำไมมันไม่บินออกล่ะ มันไม่ยอมบินออกนั่นมาแล้วนะ มันไม่ยอมบินออก ไม่รู้มันมาได้ยังไงนี่เดินอยู่แต่ตรงนี้มันตัวใหญ่นะเพื่อนๆตัวหนึ่งนะโอ้ย 3-5 กิโลได้มั้ง3-4 กิโลได้มั้งเพราะว่ามันคล้ายมันเท่ากับไก่งวงเยตาไก่งวงเยตาตัวเท่านี้แหละตั้ง 7-8 กิโลอะเวลาฆ่ามานะอันนี้นะ ตัวใหญ่ โอ้ย เพื่อนๆยายตาเพิ่งจะเห็นกีวี โอ้ยปีนี้ตายตายตาย <laughs> ผลไม้จะได้พาเพื่อนๆกินไหมเนี่ย นี่ ติดลบคืนนี้ก็ติดลบอีกเพื่อนๆไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ เสร็จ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  <laughs> อย่าเบื่อเด้อเพื่อนๆยายตาก็ถ่ายได้ให้แต่ดูในบ้านนี่แหละทางอื่นก็ถ่ายให้ดูไม่ได้ เพราะไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกกับเขา <laughs> จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆนี่องุ่นมันเริ่มมาแล้วเห็นไหมนี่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  มันเริ่มมาแล้วโอ้ย ยังไม่มาดีแล้วกลัว มันมาแล้วก็มันโดนนี่มันโดนหิมะมันก็จะ มันโดนหิมะเอ้ยมันโดนหิมะมันโดนเย็นเดี๋ยวมันก็จะกรอบ มันยังไม่มาดีแล้ว <laughs> จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆ ไปเจอกันคลิปหน้าไปเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าทำอะไรดีล่ะ <laughs> จ้าคิดถึงคิดถึงคิดถึง